คนเป็นลูกเห็นพ่อแม่ป่วยทีไรก็ใจคอไม่ดี บิวจะพาป๊าฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกปี ป้องกันไว้ก่อน ฉีดได้ทุกวัยเลย
ป๊ารู้ไหมว่าปีปีหนึ่งอ่ะมีคนติดไข้หวัดใหญ่แล้วตายทั่วโลกอ่ะหกแสนห้าหมื่นคน
โอ้เยอะนะแต่ทั่วโลกอะเยอะนะ
เยอะดิบิวไม่อยากให้ป๊าเป็นหนึ่งในนั้น
โอ้ยหนึ่งในพันก็ป้าไม่เป็น
บิวถึงต้องพาป๊าไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไง
ฉีดฉีดไปเออเอา
อืมเพราะว่าสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทยอะป๊า
อืม
เขาบอกว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่อะมันมีสองแบบ
เออ
แบบหนึ่งก็คือเป็นแบบขนาดมาตรฐานก็คือสำหรับคนทั่วๆไป
เออ
แต่ที่สำคัญอะเขามีสำหรับผู้สูงอายุด้วยนะก็จะเป็นวัคซีนขนาดสูงจะเหมาะสำหรับฉีดผู้สูงอายุโดยเฉพาะแล้วปีนี้ป๊าอายุเท่าไหร่นะ
หกสิบแปดฝากธนาคารได้สิบ
โอเค ปีนี้ป๊าเจ็ดสิบแปด
ใช่ <laughs>
ถ้าอย่างนั้นถ้าป๊าไปฉีดวัคซีนป๊าก็จะต้องฉีดแบบขนาดสูงสำหรับผู้ใหญ่
ใช่
ใกล้จะหน้าฝนแล้วนะคะอย่าลืมพาคนที่เรารักไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่กันนะไปฉีดวัคซีนต้องปรึกษาแพทย์ด้วยนะคะเราจะได้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพและก็ปลอดภัยสูงสำหรับคนที่เรารักค่ะ